ควรเป็นมงคลต้องใหญ่ยิ่งงาม กราบเรียนเชิญคุณสุทธิพรจันทวานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนวนครประธานในพิธี ได้ โปรดกรุณาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาทุกคนพนมมือนะ พนมมือแล้วนิ่งจิตติดไฟไปที่บุญ ไม่อยู่ที่ท่านมีนะครับท่าน ผู้ช่วยหมู่ห้านะฮะเพิ่งเจอกัน เดี๋ยวโอนมาที่มัคคนายกได้เลยครับเชิญครับ ขอบคุณท่านประธานนะครับ ท่านสุทธิพร จันทวานิชท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนวนคร ซึ่งอยู่กับบ้านเราเมืองเราทำให้บ้านเราเมืองเราเจริญและท่านก็มาร่วมกับเราอย่างสมศักดิ์สมศรีครับ กราบเรียนเชิญท่านมัคคนายกได้
ครับ พร้อมแล้วกราบพร้อมกันนะครับขอบคุณครับ พร้อมกันตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระรับศีล อิมินา สกาเลนะ พุทธังปูเช มิ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังปูเช มิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเช มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะ มายังพันเต วิสุงวิสุงลาคณัตายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลาคณัตายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มายังพันเต วิสุงวิสุงลาคณัตายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทัง ภิกขุสังโฆ อิมานิปังสกุลจิวรานิสัปปริวรานิปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานังกาลปตานังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าบังสุกุลจีวรกับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีมารดาบิดาเป็นต้นผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วยสิ้นกาลนานเทอญสาธุ
ครับสวัสดีครับผมก็เป็นตัวแทนของทางบริษัทนวนครที่เรา มาร่วม ทำเขตอุตสาหกรรมนวนครนะครับก็มีโรงงานอยู่ข้างในก็ มาเป็นพี่เป็นน้องอยู่กับชาวนากลางครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติที่ได้มาร่วม พิธีอันดีงามที่ทราบว่าสืบสานกันมานานนะครับก็มีความยินดีที่ได้มาร่วมแล้วก็ ตั้งใจจะมาร่วมทุกปี ปีหน้าก็อยากจะมาร่วมทำโรงทานด้วยแล้วก็มาร่วมในกิจกรรมนี้นะครับก็ยังไงก็ ถือว่า นวนคร มาอยู่อาศัยกับพี่น้อง ผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่นากลางด้วยกันนะครับผมก็ขอขอบคุณที่สนับสนุนพวกเรามาเป็นอย่างดีแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานประเพณีที่ดีงามนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณท่านนายกท่านสมาชิก สภา นากลางทุกท่านนะครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็พี่ๆที่ผมเข้าใจว่าร่วมกันทำกิจการพัฒนา นากลางที่ได้เห็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดด มาในช่วงหลายไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องอันดีงามแล้วก็มีความยินดีที่ได้มาร่วมทำบุญ ที่วัดนากลางแห่งนี้ด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ
เสียงปรบมือที่หนักแน่นเป็นบุญที่หนักหนาเพราะฉะนั้นนะครับอีกท่านหนึ่งที่จะพบปะกับพวกเราได้พูดคุยได้ร่วมสนทนาภาคีในนามว่าญาติบุญผู้สนิทสนมในตำบลนากลางกราบเรียนเชิญท่านประธานผู้ช่วยสงวนพงศ์ประธานบริษัทสงวนพงศ์มอเตอร์สงวนพงศ์ออยกราบเรียนเชิญครับ
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปครับท่านถิ่นเติมสูงเนินนายกการบริหารส่วนตำบล ท่านกำนันสิริ ท่านกำนันสันติ สกุลสิริวัฒน์ผมจำชื่อท่านในท่านบริหารนวนครท่าน สุทธิพงศ์ประธานโทษนะครับเพราะว่าเพิ่งนั่งใกล้ท่านมันยังซึมไม่ลึกเดี๋ยวอีกสัก 2-3 รอบจะจำได้ดีกว่านี้นะครับกราบเรียนพี่น้องชาวตำบลนากลางวันนี้ รู้สึกอบอุ่นและอิ่มเอิบบุญยิ่งนะครับ บุญยิ่งนะครับ ครับผมบุญช่วยสงวนพงศ์ครับ ผมเคยพูดกับท่านนายกอยู่เสมอเมื่อสักครู่ผมพูดท่านประธานนวนครให้ฟังบอกว่าใครก็ตามนะครับที่เกิดอยู่ที่ในตำบลนากลางถือว่าเป็นคนมีบุญยิ่งนะครับ รวมกระทั่งผมที่ได้มีโอกาสมาพึ่งพาอาศัยแผ่นดินของตำบลนากลางก็รู้สึกมีบุญยิ่งอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความต้องการอาจจะมากมายหลายอย่างแต่สำหรับผมเองคิดว่าหลักๆต้องการอยู่สองอย่างหนึ่งคือความอุดมสมบูรณ์ ครับ สองคือความปลอดภัย ครับผมมาอยู่ตำบลนากลางรู้สึกว่ามีความอุดมสมบูรณ์สูงผมไม่คิดจะอยากไปอยู่ที่ผมไม่คิดจะไปอยู่ที่อื่นเลยนะครับความอุดมสมบูรณ์ของตำบลนากลางเนี่ยนอกจากอาหารการกินจะอุดมสมบูรณ์แล้วยังมีวัฒนธรรม ที่โดดเด่นสวยงามสง่าเหนือจากแผ่นดินอื่นมากมายอีกหลายอย่างที่เราจะต้องมาขยายและบรรยายให้กับคน ทั่วประเทศให้ฟังว่าตำบลนากลางเรามีความอุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่วัฒนธรรมดีงามของเราช่วยกันรักษาเช่นวันนี้ เห็นได้เลยว่าชาวตำบลนากลางได้ ร่วมแรงร่วมใจครับมาถวายผ้าป่าซึ่งท่านบุญยิ่งท่านประกาศว่าทั้งหมด มีแล้ว50 กองแต่ผมได้ยินว่าท่านปรารถนาท่านประกาศบอกว่า52 กองนะครับ ใช่ไหมครับจำผิดหรือเปล่าครับ ผมเชื่อว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้มาพึ่งพาอาศัยใบบุญของตำบลนากลางครับ ถือว่าเป็นคนมีบุญยิ่งนะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านคงรู้จัก ผมก็ส่วนหนึ่งแล้วนะ เพราะบางวันอาจจะเห็นผมไปเป่านกหวีดรับท่านอยู่ที่หน้าปั๊มน้ำมัน <laughs> นะครับวันนี้ก็ดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับทุกท่านก็ขอกุศลผลบุญครับ ถึงทุกคนนะครับขอกุศลผลบุญในการทำบุญในครั้งนี้ขอให้ครอบครัวของท่านอยู่เย็นเป็นสุขและเจริญรุ่งเรืองครับขอบพระคุณครับ
กราบเรียนเชิญครับท่าน
ครับก็ ขออนุญาต นะกับรายการพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงพระภิกษุทุกรูป ท่านสิทธิพรผู้บริหารนวนครและก็ท่านผู้ช่วย สงวนพงศ์ที่มากล่าวเบื้องต้นครับในนามของพี่น้องชาวตำบลนากลางก็ ยินดียิ่งที่มีความปลาบปลื้มแล้วก็ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในส่วนหนึ่งของ พี่น้องพื้น ดินของตำบลนากลางนะครับก็คือผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่นวนครมาสร้าง บริษัท ที่ให้พวกเรานะครับ อยู่ในพื้นที่แล้วก็ขยายอาณาเขตแล้วก็จะสร้างแรงงานแล้วก็สร้าง ความอุดมสมบูรณ์ให้กับพี่น้องชาวตำบลนากลางที่ช่วยสงวนโปรเทคเตอร์นะครับ ท่านเป็นคนขามทะเลสอเป็นคนหนองสวน ท่านดูทุกที่ท่านมาก่อร่างสร้างตนอยู่ในกับตำบลนากลางนะก็ถือว่า ท่านเป็นคนตำบลนากลางคนหนึ่งแล้วก็คุณสิทธิพรแล้วก็ นวนครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณพจนาสายทองผู้บริหารแล้วก็ท่านสิทธิพร กระทั่งกับผู้บริหารนวนครก็มาอยู่เขตตำบลนากลางในนามของพี่น้องชาวตำบลนากลางก็ขอบคุณ ทุกท่านที่มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลครับเราจะสร้าง ตรงนี้ครับให้เป็น ประเพณีอันดีงามของพี่น้องชาวตำบลนากลางไม่ว่าจะหลากหลายวัฒนธรรมต่างๆวันนี้ผมเห็นต้นผ้าป่าจากสปป.ลาวครับถ้าเมียนมามา ท่านจะหนาวครับเพราะว่า เราอยู่ในวัฒนธรรมที่ดีงามครับสปป.ลาวมาต้นหนึ่ง โคราชมาพิจิตรมาต้นใหญ่ท่านนครมาต้นหนึ่งอีกหลายๆที่ครับในนามของพี่น้องชาวตำบลนากลางครับก็ไม่เคยลืมบุญคุณแผ่นดินเกิดก็ขอให้ทุกคนนะครับ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเทศกาลของวันสงกรานต์เนี่ยครับเรากำหนดไม่ได้เพราะว่า วันที่ 13เป็นวันประเพณีปีใหม่ของไทยแล้วอีกส่วนหนึ่งที่เรากำหนดไม่ได้ก็คือมหรสพที่กำหนดให้เราก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำหนดให้เราวันที่ 20แล้วอีกปีหน้ายังไม่รู้เลยว่าจะได้คณะไหน
19เสียงวิหก เสียงวิหก
19เสียงวิหกมางั้นนะ เรา เอาทุกอย่างที่ดีมารวมกันที่นากลางวันนี้ก็ขอบคุณสิทธิพรแล้วก็พี่บุญช่วยแล้วก็ผู้บริหารนครแล้วก็ท่านผอ.โรงเรียนนากลางแล้วก็ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นวันนี้นายกจะอยู่สว่างเลยครับวันนี้ไม่มีทะเลาะวิวาทนายกรับผิดชอบ ใครทะเลาะวิวาทนะครับ ไม่มีครับ เหล้ายาปลาปิ้งหากินเองเราไม่ห่วงนายกรับประกันความมันความสนุกสนานมีให้ครบพี่น้องที่มาครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับนวนครเป็นหลัก ท่านน้องๆที่มาอยู่ร่วมกันครับวันนี้ก็ในนามของพี่น้องชาวตำบลนากลางก็ขออาราธนาพระคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกดวงวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดวงวิญญาณของคุณย่าโมดวงวิญญาณของ หลวงปู่บุญปณิสโตที่พวกเราเคารพนับถือพระภูมิเจ้าที่ทุกท่านวันนี้ในนามของพี่น้องชาวตำบลนากลางก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่มาให้ความสำคัญแล้วก็มาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครับวันนี้ก็ขอบคุณยิ่งๆครับ
วอนช่างภาพกรุณาปรับภาพก่อน ของหลวงปู่เลยครับ ครับ ท่านที่สี่ท่าน เติบสูงเนิน ท่านที่ห้า ดร.กฤษดากรรมปดีท่านที่หก คุณสันติสกุลศิริวัฒน์กำนันตำบลนากลาง ท่านที่เจ็ดคุณไพศาลด้วนตะคุครับเลขา ท่านที่แปดคุณดาราพรเติบสูงเนินครับรองนายก ท่านที่เก้าคุณพรศักดิ์นรงค์สูงเนินรองนายกครับ ท่านที่10คุณสุนีสมบัติประเสริฐผู้ใหญ่บ้านนาใหญ่หมู่6ครับ เชิญครับเชิญครับ ท่านประธานครับ ท่านที่12ครับท่านผู้ใหญ่ จาก กรีวัฒน์โกสูงเนินครับผู้ใหญ่บ้านห้วย ขามสะแกแสงอำเภอขามสะแกแสงครับ เชิญเลยครับ ท่านผู้ใหญ่จากกรีวัฒน์ครับเลยครับ ถ่ายภาพไว้ด้วยนะครับถ่ายไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวท่าน และทุกคนกลับเข้าที่นั่งเพื่อนั้นท่านมีหรือยัง มีหรือยังถ้าไม่มีเอาขวดน้ำขึ้นมา
หาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะ ยะถามณิโชติรโสยะถา วันจันตุสัมภะโร วันตระโยสุขี ติ อายุโกภวสัพพิติโยวิวันจันตุสัพพะวันตระโยสุขีติ อายุโกภวสัพพิ วิวันจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวันตระโย สุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาเส เรสนิยังวุฒาปจายโนจัต ธรรมาวันทาติอายุวันโนสุขัง พระ รัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุกโรกภยเวราโส ปิวินาสาตุอันเตสตุชยเสียทิทานัง พังโสติพังขยังสุขพรังสิริอายุจวันโนจะพวังพังโหเพียงจยสวาสตวะสาจะ โยจะเยวเสียทิภวะตัวเทียภวะตุสาภมังคลา ภะเทวตาสัง นุภาเวนัสตาโสทิภวะตุเตภวะตุสัพพมังคลา ลังคาตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา นาสตาโสทิภวะตุเตภวะตุสัพพมังคลาลังคาตุสัพพเทวตาสัพพ ธัม ภาเวนัสตาโส ทิ ภวันตุเต ยะโท โพธิ
เตรียมรับน้ำมนต์นะครับ ด้านหลังให้มา
ปราชิตาปันลังเกสีเสปตวิโภคะเล อภิเสก สาปพุทธานั
Aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ วา
สา